หลังจากล้างจานเสร็จนะครับ เขาก็ช่วยแม่ถูบ้านครับ นี่ครับ อ่ายังไง โอ้ นี่ครับฝึกเขาครับ น้องเปาห้าขวบ แล้วนะครับ อ๋ออีกแล้วครับล้างน้ำอีกแล้วครับล้างน้ำหลายรอบมากเลยครับ <laughs> ล้างๆถูๆอย่างเงี้ยครับ อ้าวเสร็จยังครับพี่ พี่ครับ เอาครับมาครับยังไม่บิดเลยครับเอาแล้วครับ
ยังไม่บิดหรอก
<laughs> ต้องบิดก่อนนะครับอ่าแล้วครับสู้ครับ อ่า อ่าเร็วๆถูดีๆครับ อ่าถูดีๆครับ
ไม่ได้บิดน้ำตรงนี้
อ้าวแล้วครับถูเลยครับ จักเล่นจักทำงานบ้านครับเอาถูครับ เอาไปอีกครับไปอีกครับ ไหวไหมครับ <laughs> อ่าวันนี้ครับอ๋อไม่จุ่มครับไม่จุ่มครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ